บาริสต้าที่ออสเตรเลียเงินดีจริงไหม แล้วทำไมใครๆถึงอยากมาเป็นบาริสต้าที่นี่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปิง
สวัสดีครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ปิงมาช่วยขยายความในเรื่องของบาริสต้าที่ออสเตรเลียกันนะคะ ถามพี่ปิงก่อนเลยกัน พี่ปิงอยู่ที่เมลเบิร์นมากี่ปีแล้วคะ
ก็มาตั้งแต่ช่วงประมาณ 2017 ได้ มาตอนช่วงก่อนโควิดนะครับ ตอนแรกมาวีซ่า Work and Holiday นะครับ ปีแรก
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นวีซ่า Student ตอนช่วงปีที่ 2 ปีที่ 3 เสร็จแล้วก็มีโควิดเข้ามาพอดี แล้วตอนนั้นก็เลยตัดสินใจกลับไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาอีกครั้งเมื่อปีที่แล้วอีกครึ่งปี แล้วก็สิ้นปีที่แล้วก็กลับไทยไปอีก
ขอถามก่อนก็คือตอนแรกที่มาเรียนอะเรียนอะไรอะคะ
เรียน Patisserie ครับ
อ๋อ 2 ปีเลย
ใช่ทำขนม ใช่เรียน 2 ปีก็จบ cert 3แล้วก็ขึ้น cert 4ไปได้ประมาณกลางทางแล้ว แล้วก็กลับไทยไปตอนช่วงโควิดซะก่อน
พอหมดโควิดก็กลับมาใหม่ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
พอกลับมาใหม่ก็ถือวีซ่าอะไรอยู่คะ
นักเรียนครับกลับมาเรียน
ก็เรียนอะไรคะตอนนี้
Patisserie ต่อครับ
อ๋อคือยังเรียนไม่จบ
ใช่ก็จบตอนนั้นจบ
อ๋อ
cert 3
ค่ะ
คอร์สที่ลงไว้เนี่ยมันจะเป็น cert Patisserie cert 3 4แล้วก็ต่อ diploma ก็เรากลับมาต่อเรียนต่อ
อืม
cert 4ให้จบ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังเรียนไม่ทันจบแล้วก็เปลี่ยนแผนแล้วก็กลับไทยอีก
ก็คือกลับไทยแล้วก็คือกลับมาเรียน
ใช่
อีกก็คือตอนนี้ก็คือต่อเรียนคอร์สเดิมไปก่อน
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนคอร์สเป็น cookery แล้ว
นี่ก็คือแบบเป็น background คร่าวๆของพี่ปิงนะคะคือพี่ปิงเนี่ยมาถึงที่เนี่ยเริ่มเป็นบาริสต้าเลยไหมคะ
ครับ ก็เดิมทีเนี่ยเปิดร้านกาแฟอยู่ที่ไทยมาก่อนนะครับเปิดได้ประมาณ4ปีแล้วก็มีเพื่อนที่เคยมาที่เนี่ยเขากลับไปแล้วเล่าให้ฟังว่าเออที่เนี่ยออสเตรเลียเมลเบิร์นเนี่ยมันเป็นแบบเมืองกาแฟเลยนะถ้าเกิดชอบทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ยน่าจะลองไปดูอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจมาตอนนั้นก็เลย กดโควต้าได้วีซ่า Work and Holiday แล้วก็เลยได้มาลองทำงานเป็นบาริสต้าที่เมลเบิร์นได้งานเป็นบาริสต้าเลยแต่ว่าก็ใช้เวลาปรับตัวอยู่พักหนึ่งเหมือนกันตอนนั้นยังไม่ได้มีโรงเรียนสอน บาริสต้าสำหรับออสเตรเลียแบบแพร่หลายมากนักเราก็อาศัยความรู้เรื่องกาแฟจากไทยนี่แหละมาหางานทำเลยซึ่งก็ได้งานแบบ shift สั้นๆอะไรเงี้ยได้ชั่วโมงน้อยๆได้วันน้อยๆแต่ว่าเราก็ค่อยๆได้เรียนรู้จากที่ทำงานนะครับว่าการทำเมนูสไตล์ออสเตรเลียเมนูต่างๆทำไงบ้าง
หลายๆคนอ่ะฝันมาว่าอยากจะมาเป็นบาริสต้าที่ออสเตรเลีย
ครับ
โดยความคิดเห็นของพี่ปิงแล้วอ่ะทำไมถึงอยากมาเป็นที่นี่อะคะ
เพราะว่างานบาริสต้าในไทยเนี่ยคือค่าแรงค่อนข้างต่ำส่วนมากบาริสต้าเขาจะจ้างกันตั้งแต่ประมาณสัก12,000 2 ถึง 18,000 แต่ถ้าเกิดเป็น trainer supervisor หรือ manager ก็จะอยู่ราวๆ 18,000 ถึง 20,000 บาทอาจจะมีบางบริษัทที่ให้มากกว่านั้น
อืม
แต่ก็หาได้ค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้ามาที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยถ้าคุณทำงานเต็มวัน 5-6 วันอย่างเงี้ยก็มีรายได้แตะถึง 100,000 บาทเลย
อันนี้เนี่ยรายได้เราเยอะก็จริงแต่ว่าอันนี้ทุกคนต้องแบบว่าเอาไปปรับเกี่ยวกับเรื่องค่าครองชีพต่างๆด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเราต้องมีค่าบ้านค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องจ่ายด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีคนมาแบบว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ใช่ อ่าใช่ใช่ อ่า
ณปัจจุบันตอนเนี้ยค่าเฉลี่ยของบาริสต้ามันอยู่ชั่วโมงละประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ มันค่อนข้าง vary ครับว่าร้านที่จ้างเราเนี่ยเป็นร้านที่ได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหนเป็นร้านใหญ่หรือร้านเล็กเท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยมี rate ตั้งแต่ 20 ถึง 26 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงกับเด็กที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์เด็กที่ใหม่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น experience barista ที่ภาษาอังกฤษสื่อสารได้ดี skill การทำกาแฟแบบครบถ้วนทำได้เร็วทำได้ถูกต้องอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะ rate ได้ประมาณ 27ถึง35 แต่ rate ที่พบได้บ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็น rate 27ถึง30 ที่สูงกว่านั้นเนี่ยคือจะแบบน้อยมากที่จะ
อืม
offer ได้ หรืออาจจะเป็นแบบว่าความสามารถสูงมากจริงๆ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจหรือให้คุณค่าจากเจ้าของร้าน แล้วเขาก็เลย offer rate ที่แบบพิสูงพิเศษมาให้อะไรเงี้ยครับ
บาริสต้าเงินดีจริงไหม
ดีจริงครับ
แล้วทำไมหลายๆคนถึงอยากจะมาเป็นบาริสต้าที่นี่ก็เพราะเงินมันดี
ใช่ก็เพราะเงิน <laughs> ก็มักจะมีคนที่แบบว่าต่อต้านการย้ายประเทศบอกว่าเอ้ยประเทศไทยดีที่สุดแล้วไปอยู่เมืองนอกแบบเอ้ยคุณจ่าย tax หรือยังคุณจ่ายค่าบ้านค่าเดินทางค่ากินหรือยังอะไรเงี้ยก็
อืม
ถ้าลองคำนวณดูแล้วคร่าวๆเนี่ยก็คือ รายได้100,000อย่างเงี้ย ค่าบ้านค่ากินค่าเดินทางค่าโทรศัพท์ อาจจะรวมค่าเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสัก 50%บวกลบแล้วแต่ว่าเรียนโรงเรียนที่มีค่าเรียนแพงหรือถูกค่าใช้จ่ายจะต่างกันประมาณนั้น 50%บวกลบถ้าไม่เที่ยวหรือช้อปปิ้งมากเกินไปก็เหลือเก็บประมาณแบบ 4-5 หมื่น
อันนี้ก็แล้วแต่ condition ของแต่ละคนด้วยนะว่าอย่างพี่ปิงตอนแรกเป็นแบบ
ใช่
work and holiday มันทำงานได้ไม่จำกัดนะคะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันคือถ้าเป็น student อ่ะมันจำกัดชั่วโมงการทำงานแล้วทีนี้คือหน้าที่ของบาริสต้าเนี่ยนอกจากทำกาแฟแล้วเขาต้องแบบมีทำอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ที่ได้ทำบ่อยๆก็คือการช่วย take order แล้วก็อาจจะช่วยเสิร์ฟบ้างในบางครั้งหรืออาจจะเก็บโต๊ะทำความสะอาดบาร์กาแฟ ยกโต๊ะเก้าอี้ outdoor <laughs> กลางหน้าร้านตอนเปิดร้านแล้วก็เก็บคืนตอนปิดร้านด้วยครับ
ก็คือช่วยกันภายในร้านแต่
ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่สนใจแบบอยากจะมาเป็นบาริสต้าที่นี่จังเลยอ่ะพี่ปิงมีคำแนะนำไหมว่าจะต้องมีคุณสมบัติอะไรในตัวเอง
ก็ก่อนอื่นเลยเรื่องภาษาอย่างน้อยต้องสื่อสารได้ฟังแล้วเข้าใจแล้วก็พูดกับลูกค้าหรือ boss หรือเพื่อนร่วมงานได้ อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบสื่อสารได้ว่าเออเรากำลังทำอะไรอยู่ เราต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเคยเจอเมื่อตอนมาครั้งแรกเนี่ยไปสัมภาษณ์กับร้านร้านหนึ่งมาแล้วเราก็ฟังเขาไม่ทันเขาพูดเร็วมากเขาพูดมาแล้วก็ฮะอะไรนะฮะอะไรอย่างเงี้ยประมาณ 2 หรือ 3 รอบได้ แล้วเขาก็บอกว่าแค่นี้ you ยังฟังฉันไม่รู้เรื่องเลย you ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้ว you กลับบ้านไปได้เออขนาดว่าเราก็แบบมา work holiday สอบ IELTS ได้ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ยังแบบเคยตกอยู่ใน
อืม
ที่นั่งลำบากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถัดมาก็คือ skill เรื่องการทำกาแฟที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยเขา ก็จะรับคนที่มีประสบการณ์นะครับ คนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยแบบแทบจะไม่มีโอกาสเลย หาโอกาสได้ยากมาก ก็เราก็ต้องแบบฝึกเรื่องกาแฟมาให้แบบว่า ให้สมมติภาษาใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเราทำกาแฟเก่งกว่าเราก็ได้โอกาสมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
การทำกาแฟที่เนี่ยเขาต้องแบบเน้นบางร้านมันเน้นแบบเร็วด้วยใช่ไหมพี่ปิง
ทุกร้านครับเน้นเร็ว คือ
อืม
ถ้าร้านไม่ยุ่งปุ๊บเขาก็จะจ้างคนน้อยบาริสต้าก็ต้องทำกาแฟเสร็จแล้วใช่ต้องทำอย่างอื่น
มีหน้าที่เพิ่ม <laughs> ค่ะ
สมมติ ลูกค้ามีแค่คนเดียว เราก็ต้องทำตั้งแต่รับออเดอร์ทำกาแฟแล้วก็ไปเสิร์ฟด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เก็บโต๊ะด้วย
ใช่
ทำทุกอย่างดูแล all in one
<laughs> เพราะฉะนั้น ยังไงเราก็ต้องเร็วอยู่ดี
ทีนี้มีแนะนำไหมคะถ้าเกิดว่าแบบมีคนสนใจอยากเรียน
ถ้าเกิดสนใจเรียนจะเรียนจากที่ไทยก็ผมยังเปิด เป็นคลาสเรียนที่ไทยอยู่นะครับ มีเทรนเนอร์คอยดูแลแล้วก็ที่นี่ผมก็เปิดสอนอีกเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ที่ใครที่มาเมลเบิร์นนะครับ หรือ plan จะมาที่นี่เนี่ยก็ผมเปิดสอนนะครับแบบครบวงจร มีตั้งแต่สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์เลย อยากลองเรียน 1 วันดูก่อนก็จะมีคลาสให้
อืม
แล้วก็มีให้ลองงานจริงที่ในร้านด้วยตอนเปิดร้านนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีประสบการณ์มาแล้ว อยากจะเพิ่มเติม หรืออยากจะเพิ่มความมั่นใจ เราก็มี training ที่ช่วย maximize skill ของเราให้ดียิ่งขึ้น เราจะช่วย improve ทุก skill ให้เป๊ะแล้วก็พร้อมลงงานจริงนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลย
อืม ได้ค่ะเดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ด้านล่างนะคะมีทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ออสเลยก็ประมาณนี้เนาะพี่ปิงมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับอาชีพนี้
ก็อย่างที่พูดไปอะครับ คนที่สนใจที่จะมาเป็นบาริสต้าที่ออสเตรเลียเนี่ย คือบางคนอาจจะคิดว่า เออฉันเรียนทำกาแฟ ฉันฝึกทำกาแฟให้เก่งอะไรเงี้ย แต่มองข้ามเรื่องภาษาไป
อืม
คือถ้าเกิดเราพูดไม่ได้ ฟังไม่ออกเงี้ย มันก็จะเป็นอุปสรรคอย่างมาก
skill ภาษาเนี่ยจริงๆแล้วมันแบบแทบจะทุกอาชีพทุกตำแหน่งเลยนะถ้าแบบมาอยู่เนี่ยมันจะต้องมี
ใช่ ใช่ๆคือเรื่องภาษาเนี่ยต่อให้ไม่ได้งานกาแฟเนี่ยก็อาจจะได้งานอื่นๆก็ได้นะครับ
อืม
อย่างน้อยถ้าเราได้ภาษาเราอาจจะได้เสิร์ฟก็ได้ หรืออาจจะได้ทำกาแฟหรือ
ใช่
all rounder ใช่
มีชัยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเรื่องภาษาคือยังไงก็ต้องแบบต้องฝึกอยู่ดีแหละแบบแม้ว่าบางทีอยู่ไทยเราแบบพูดคุยรู้เรื่องแต่พอมาอยู่ที่เนี่ย
ใช่ ใช่
สำเนียงมันเป็นร้อยค่ะทุกคนคือเราก็อาจจะแบบฟังได้ไม่ค่อยแบบว่าเข้าใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวอยู่ๆไปประสบการณ์ก็จะสั่งสมเราหล่อหลอมเราให้เราแบบแกร่งขึ้นนะคะ
ใช่ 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 ใช่แล้ว
คนที่สนใจจะเป็นบาริสต้าวิธีการหางานพี่ปิงแนะนำว่าควรทำยังไงคะ ควรจะไป drop resume ร่อนหรือควรจะแบบผ่านแอปอะไรตรงไหนยังไง
จริงๆแล้วควรผสมผสานนะครับ แล้วก็ สมัครผ่านแอป หรือว่าผ่านกลุ่ม Facebook Barista อะไรเงี้ยก็จะเจาะจงมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นกลุ่ม Facebook ของเมลเบิร์นก็จะเป็นเมลเบิร์นบาริสต้าครับ แล้วก็แอปที่แนะนำก็จะเป็นแอปโจละ Local รู้สึกว่างานจะกว้างกว่าในกลุ่ม Facebook เพราะว่าจะมีทั้งร้าน local หรือร้านขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ลงรับสมัครงานกัน แล้วก็จะทำให้คนที่ไม่มีประสบการณ์หรือมีประสบการณ์น้อยก็อาจจะได้งานจากตรงนั้นด้วย
อืม
แล้วก็การ drop resume เนี่ยแนะนำว่าไม่ควร drop แบบหวานมากเกินไป เราควรแบบอาจจะมีติดตัวไว้ แล้วก็ร้านไหนติดป้ายรับสมัครแล้วก็ไป drop มันก็จะเหมือนกับว่าเราได้มา drop แล้วอาจจะมีโอกาสได้เจอเจ้าของร้านหรือ manager กับแบบ in person อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้งานได้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของบาริสต้าจากพี่ปิงในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพี่ปิงด้วยนะคะ เดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ให้ข้างล่าง ใครสนใจคอร์สบาริสต้าก็ติดต่อพี่ปิงไปได้เลยค่ะ
ครับ
สุดยอด
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย